สวัสดีครับผมเด่นพยัคฆ์ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีพี่ในค่ายช่วยครับ
เพื่อ พี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
13 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
150ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
35ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยเดอะเล็กเคยต่อยกับเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นขึ้นบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนครับ
ที่ตะวันนา
ก็ที่นี่เลยวันนั้นเจอใคร
เด่นสำนักครับ
เป็นไงมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปเหรอวันนั้นพลาดแบบแพ้ไงเบียดกันหรือว่าขาด
ขาดครับ
อ๋อไปขาดเลยเหรอวันนั้นเวทกี่กิโลครับ
34ครับ
34วันนี้ต่อย33เนาะเขาต่อยเราครึ่งกิโล
ครับ ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีเลย วันนี้ได้ครึ่งกิโล
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
พร้อมครับ
เอาชนะนะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
2.5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับไป